กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงพระพีพระน้องมาติดตามตัวเลขกับน้องกล่องเนาะครับผมเนาะ น้องกล่องผมว่าโอ้พอดีกำลังสิบวชครับผมผมว่ากำลังจะเป็นนุ่งขาวเนาะครับผมเนาะ ห่มขาวนุ่งขาวอยู่วัด แต่ว่าพอดีมาติดบุญกฐินอยู่ครับผม บุญกฐินแล้วล่ะครับผมก็สิลงไปนุ่งขาวห่มขาวเนาะก็ขอ FC หลายๆคนหลายท่านเนาะครับผมเนาะบางคนเพิ่นก็อยากซอย เหลือในการบวชพอเที่ยงก็ขอส่งข่าวไปในคลิปนี้เด้อครับผมท่านผู้ชม ขอส่งข่าวไปในคลิปนี้น้องกองเพิ่นจะไปบวชแล้วเพิ่นว่า จะไปนุ่งขาวห่มขาวแล้วบุญกฐินนี่ก็จะเริ่มไปใส่เขาเอิ้นใส่นาคนะครับผมท่านผู้ชมเอานะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีความฝันเด้ ก่อนจะไปห่มขาวนุ่งขาวนี่ฝันเกี่ยวกับว่าได้ไปบวชนี่ล่ะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากน้องกองเองเนาะครับว่าเรื่องราวเป็นจังไดตัวเลขสิได้มาจังไดเดี๋ยวเราต้องไปฟังจากปากน้องกองเองเนาะครับผมเนาะก่อนแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องกองสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้องก้อง
ไม่ก็บอกมาให้เสียงบ่ดีเลยเอา มาเป็นหยังดอก เอาฝันว่าจังไดก่อนน้องกองฝันว่าจังไดก่อน
ฝันว่าไปบุญกฐินน่ะนะครับ
ไปบุญกฐินแนวใด
ไปบุญกฐินไปพ้อกับแม่เลขเพิ่น อันนี้ ว่าเว้าเรื่องว่าสิไปอันนี้ล่ะไปห่มขาวให้เพิ่นฟังนะในความฝันนะครับ <coughs> ว่าเจ้าของบ่มีอิหยัง เพิ่นก็เลยเอาบิลเลขให้ เพิ่นเอาไปซื้อเอาในหำเพิ่นว่า
บินเลขหรือว่าลอตเตอรี่
ครับลอตเตอรี่นะครับ
อ๋อลอตเตอรี่กับบินเลขมันคนละอย่างเด้เขาต้องว่า <laughs> ชัดเจน
ครับ
ลอตเตอรี่คือว่ามาพ้อกับคนเขาจะไปขายลอตเตอรี่ก็เราลงมาจากไปซอยงานกฐิน
ครับ แม่น
อยู่วัด แม่นบ่
แม่นครับความฝัน
ขอสวนหน่อยหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ เอาเพิ่นว่าจังไหนอีกต่อไป
ก็เลยเอาบิลเลขกับเพิ่นนะครับ
ลอตเตอรี่
เอาลอตเตอรี่บ่แม่นบินเลข
ครับเอาลอตเตอรี่นำเพิ่น เอาลอตเตอรี่นำเพิ่น
เออ
เพิ่นเอาไปซื้อเอาในหำเพิ่นว่ายังอยู่ใบเดียวนี่เพิ่นว่า
เออเพิ่นเลยเอาให้น้องก้อง
แม่นครับ
เห็นเลขบ่ได้หันนั่น
เอ้ย เห็นอยู่ครับ
เห็นเบิดทั้งหกตัวบ่เพราะบ่เที่ยงก็ถามผิดเนาะว่าสิถามว่าเห็นเบิดทั้งเห็นเลขทั้งหกตัวบ่หรือเห็นสามตัวจังซี่นี่
เห็นสามตัว
เห็นสามตัว
ครับ
เห็นสามตัวนี่เป็นเลขตัวใดน้องก้อง
เห็น749ครับ ครับ
749ในลอตเตอรี่ใบนั้นนั่น
แม่นครับ
สองตัวเห็นบ่สองตัวนี้ได้บ่
สองตัวนั่นบ่
แม่น เพิ่นได้บอกเพิ่นได้บอกบ่เพิ่นได้หรือว่าเห็นในลอตเตอรี่หรือเพิ่นบอก
เอ้ยเพิ่นบอกครับเพิ่นบอกไปซื้อเอาแหน่เพิ่นว่า98นั่นเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นตัวเพิ่นนั่นบอก98
แม่นครับ
แต่ว่าเห็นในลอตเตอรี่นั่น749
แม่นครับ ว่า
เฮ็ด เอา
ข้อยก็มักอยู่98นั่นเพิ่นว่าไปซื้อเอาแหน่เพิ่นว่ายังอยู่ใบเดียวเพิ่นว่า
อ๋อ เพิ่นก็ไปขายในงานกฐินนั่นบ่
แม่นครับ
ก็สิเป็นคนหูจักกันจังซี่บ่ฮะ
ก็จักมาแต่ไสบุ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหยังซอยเฮา
แม่นนะเพราะว่าสิไปห่มขาวนั่นแหละครับ
เพิ่นก็เลยว่าเอาลอตเตอรี่ให้เหลือใบสุดท้าย
แม่นครับครูบาอยู่หั้นเพิ่นก็มีองค์เดียวนะอยู่หม้องผมสิไปห่มขาวหั้น
เดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาตบอกจักหน่อยเนาะครับผมเนาะบางเทื่อคนเฮาเพิ่นบ่แม่นนักแสดงเนาะครับผมเนาะเพิ่นอาจจะเว้าบ่ได้คือจังอันนี้โปเปะโปเปะซุอย่างแบบว่าบางครั้งก็เว้าติดๆขัดๆคือหมายความว่าน้องก้องนี่เพิ่นไปซอยงานกฐินพอเที่ยงเว้าที่แรกว่าไปงานบวชบ่แม่นครับผมไปซอยงานกฐินพอดีลงมา พอดีไม่มีแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นไปขาย น้องก้องก็เลยบอกสู่เพิ่นฟังว่าน้องก้องสิไปใส่หน้าก็สิก็หมายความว่าคือสิเป็นนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัดเพิ่นก็เลยว่าโอ้แม่หน้าหรือว่าอาหรือว่าแม่บ่มีหยังซอยก็เลยว่าเหลือลอตเตอรี่ใบเดียวเลยให้เอาให้น้องก้องนะครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าแปลกมันเป็นหยังคือบ่เห็นแต่ว่าคนฝันบ่ค่อยเห็นเลข6ตัวเด้ เห็นได้แต่3ตัวนะครับผมเนาะในลอตเตอรี่แผ่นนั้นเห็นเป็น749แต่ว่า98นี่เพิ่นบอกให้น้องก้องไปซื้อเอา
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ลักษณะจังซี่แม่นบ่
แม่น
เป๊ะเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ เพราะว่าคันให้เพิ่นบอกเพิ่นอาจจะ ลอยเลี่ยงบ่ถือทำนองจังซี่นะครับผมคือจังใบลอตเตอรี่นี่เพิ่นก็ว่าใบเลขจังซี่นะ <laughs> เอาไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะบ่แน่ครับผมกำลังสิไปบวชอีหลีนะครับผมเรื่องจริงก็กำลังสิไปบวชแต่มาติดงานกฐินพอดีก็เลยว่าบ่ได้ใส่บ่ได้ห่มขาวครับผม ที่แรกโทรไปหาพ่อเที่ยงว่าสินุ่งขาวห่มขาวอ่ะยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ ไผ อยากซอยในการบวชของน้องก้องก็สามารถโทรติดต่อมาหาพ่อเที่ยงได้เด้อครับผมแต่ก่อนเคยมี FC เพิ่นเว้าอยู่ครับแต่ว่า หลังๆมานี่บ่ค่อยเห็นเพิ่นคอมเมนต์ แต่ว่าท่านใดมีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะทั้งครอบครัวเพิ่นก็เป็นครอบครัวที่บ่ได้สมบูรณ์อยู่แล้วบ่แม่นว่าบ่สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในครอบครัวแต่ว่าเป็นฐานะที่ บ่แม่นคนจะมีในจังซี่นะครับผมท่านผู้ชม ก็รอให้พี่น้องท่านใดอยาก ซอยงานบวชเพิ่นจังซี่ก็สามารถโทรมาหาพ่อเที่ยงได้เนาะครับผมเนาะตัวเลขก็ยังน้องก้องเว้านั่นล่ะครับผม749เป็นคนที่มาขายลอตเตอรี่เหลืออยู่แผ่นเดียวว่าสั่นเยินให้น้องก้องบ่มีหยังซอยเอาลอตเตอรี่นี่ล่ะให้ ราคาถือรางวัลที่หนึ่งจังไปคืนเอามาจัดงานบวชอย่างใหญ่โตเลยแต่เลข2ตัวเพิ่นบอก98 98นี่เพิ่นบอกเองว่าไปเสียเอาแน่เพิ่นว่าไผมักลองแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงเองก็ไปติดตามให้แค่เป็นแนวทาง ถ้าน้องนุ่งเพิ่นมีความฝันพอเที่ยงก็นำเสนอไปบอกพี่ตอนน้องมักเฮาค่อยเอาครับผมมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งพอคนสุสนานเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม74998แต่อย่าลืมนะครับ9กับ6ตัวเดียวกัน749 746 98 68จังซี่ก็ได้เนาะครับผมเนาะ เอา ก่อนจากกันดีๆครับผมท่านผู้ชมผมอยากเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เพราะว่าไปได้ของดีมาจากครูบาอาจารย์ครับผมสีพึ่งน้องช้าง มีคนบูชาไปหลายแล้วครับผมโทรกลับมาบอกว่าอู้ยขายของดีดีกลับมาบูชาไปให้ลูกให้หลานใส่ก็มี ใครอยากได้ไปซอยขาซอยขายเดี๋ยว ให้ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลย ขอบใจได้หลายครับน้องก้องขอบใจได้หลายครับ
จ้าน้องก้อง
สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ปากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาปากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนโบเอาปนมาเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา